คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปของดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวกดวงรายเดือนให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องได้เลยนะคะ แต่สำหรับบางท่านที่อยากดูเพิ่มเติมเป็น Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ที่จะเป็นพวกพี่หินต่างๆ แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นะคะ อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น playlist ร่วม สามร้อย กว่า episode แล้วนะคะ สามารถไปดูเพลินๆเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าเป็น timeless แล้วก็จะมี เค เอฟ is Extra เป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะ จะได้เห็นหน้าอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ อาจารย์ก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง มีประมาณ แปดเก้า chapter แล้วนะคะ ส่วนคลิปที่อาจารย์ได้ไปออกของ Grammy หรือ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ถ้าใครยังไม่ไปดูนะคะ สามารถไปดูได้ด้วยเช่นกัน อาจารย์ก็แปะลิงก์เอาไว้เรียบร้อยนะคะ จะเป็นคลิปสั้นๆที่ดูเพลินๆได้เป็น timeless เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นใครเบื่อใครเหงาก็ไปเปิดดูกันได้นะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูดวงของคุณกันเลยดีกว่า ทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Healing Joy The Magician, Three of Swords, The Hermit, The Wheel of Fortune, The Judgment, Page of Swords, Ten of Pentacles, Three of Cups, Page of Wands, Nine of Cups, Justice, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Queen of Pentacles โอเค พลังงานโดยภาพรวมที่อาจารย์เห็นนะคะ มันเป็นพลังงานของคำว่า เอ่อจบจากสิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ดี หรือบางท่านอาจจะตอนนี้หรือว่าในอดีตที่แบบอาจจะเพิ่งผ่านมาไม่นานอย่างเงี้ยนะคะ คืออาจจะเจอปัญหาที่มันเข้ามาคาราคาซังที่เราต้องแก้ไขปัญหานะคะอ่าฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่าสิ่งเหล่านี้มันคือแค่บทเรียนที่เราต้องเผชิญสิ่งที่เราต้องเจอนะคะอ่าอย่ามองให้มันเป็นแบบเป็นเรื่องแง่ลบหรือแง่ร้ายนะคะ เพราะว่าจริงๆพลังงานมันขึ้นคำว่าจบจากสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันไม่ใช่ แล้วกำลังจะเริ่มสิ่งใหม่ที่มันดีมากกว่าเดิม เพราะพลังงานขึ้นคำว่าบทเรียน หรือว่าประสบการณ์ หรือว่าสิ่งดีๆจะตามมาหลังจากนี้นะคะแล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นเป็นพลังงานของคำว่า ความสุขที่จะเข้ามา บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะมีแค่อารมณ์ที่มันมีความเบื่อ มีความรู้สึกอึดอัดนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกว่าเอออยากจะ หนีไปอยู่คนเดียว หรือว่าเป็นอารมณ์ที่ว่าบางทีบางครั้งมันมีความเอ่อเหมือนอยากอยากที่จะออกจากตรงจุดนี้หรือว่าปัญหานั้นๆนะคะ แต่อาจารย์ก็มองว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ ถ้าใครที่กำลังเผชิญปัญหาอะไรก็ตามแต่ในชีวิตนะคะ อาจารย์เชื่อว่ามันจะดีขึ้นสำหรับคุณค่ะ มันเป็นแค่อารมณ์มาหลอกเรา หรือว่าเป็นแค่สิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นให้เรามาเรียนรู้เท่านั้นเองนะคะ แต่หลังจากนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าความสุขมันมีโอกาสเข้ามา บางท่านอาจจะมีเรื่องน่ายินดี บางท่านอาจจะเจอข่าวดีที่จะเข้ามา บางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ในในการทำงานเพิ่มมากขึ้นก็ได้ มีคนคอยเมตตา คนคอยสนับสนุน หรือบางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าสอบผ่านสอบได้ เพราะพลังงานขึ้นความความความสุขเรื่องเรื่องดีๆที่จะเข้ามา หรือบางท่านอาจจะเจอคนดีๆเข้าก็ได้นะคะที่จะเข้ามาในชีวิตอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันเลยดีกว่าอ่ะจริงๆเป็นพลังงานที่ดีมากๆค่ะ มันเป็นแค่อ่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่มันอาจจะทำให้มันสะกิดใจเรานิดหน่อยเองค่ะ แต่ทุกคนมันต้องเจอเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะคะอ่า The Hierophant ขึ้นมา Five of Wands Knight of Cups The Sun นะคะ แล้วก็ Four of Swords นะคะพลังงานขึ้นคำว่าการศึกษาการเรียนรู้เพิ่มเติม แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเตือนขึ้นมา เรามาระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เราทำงานด้วยหรือบริวารก็เป็นได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ บางทีบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เกิดปัญหาที่เกิดที่ตัวเราก็ได้ บางท่านอาจจะแปลว่าองค์กรของคุณหรือว่าสถานที่คุณทำงานเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีอะไรบางอย่างที่จะต้องประชุมถกเถียงกันเพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุดก็ได้ มันจะเป็นอารมณ์นี้ก็ได้นะคะมันไม่จำเป็นเสมอไปว่าจะต้องมีปากเสียงนะคะ แต่ถ้าในกรณีอีกในหนึ่งก็คืออาจารย์ก็อยากให้คุณระมัดระวังเรื่องคำพูดคำเขียน หรือว่าให้คิดก่อนพูดคิดก่อนกระทำอะไรลงไปดีกว่า จะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะถ้ามันเกิดปัญหาเรื่องการทะเลาะกันมีปากเสียงกันใช้เหตุผลในการคุยกันอย่าใช้อารมณ์นะคะ มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมา พลังงานขึ้นคำว่า เอ่อเนี่ยมันเป็นการจบจากบางสิ่งบางอย่าง ถ้าในกรณีบางท่านคิดจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน พลังงานไพ่ขึ้นแบบนี้เลยว่าอย่าเพิ่งไป หรือว่าถ้าในกรณีบางท่านนะคะ อาจจะสมัครงานไว้แล้วแล้วเขารับเราเข้าทำงานแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยในกรณีอาจจะไปได้นะคะ เพราะว่ามีงานรองรับแล้ว แต่ถ้าในกรณีคุณแค่คิดว่าอยากจะลาออก หรือว่าอยากจะไปหาประสบการณ์ที่มันดีมากกว่านี้ ตอนนี้งานหายากนะคะ คือรอเวลานิดนึงก่อน หรือว่าคุณอาจจะยังยังไม่เจองานที่มันเหมาะสมกับเราสักทีเดียวอะค่ะ มันก็เลยบอกว่าหยุดอยู่นิ่งๆทำอะไรอยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องรีบร้อนที่จะไป แต่บางท่านจะจะอาจจะแปลอีกมุมนึงว่าเออถ้าจะไปทำงานที่ใหม่ อาจจะต้องเป็นทำงานสายงานเดิม ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงจากเดิมเท่าไหร่นะคะ แต่แค่เปลี่ยนบรรยากาศการทำงานเปลี่ยนบริษัท หาประสบการณ์ใหม่เท่านั้นเองแต่หน้าที่การงานอะไรต่างๆ มีความคล้ายคลึงกับเดิมไม่เปลี่ยนแปลงประมาณนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าพลังงานคำว่าหยุดนิ่งเรื่อยๆเฉยๆเป็นประมาณนี้นะคะ แต่พลังงานขึ้นเรื่องเรื่องการเรียนรู้หรือว่าอาจจะแปลว่าโดนอบรมเยอะนะคะ หรือประชุมเยอะในช่วงนี้ มีเรื่องที่ต้องทำมากมาย ในกรณีบางท่านเป็นอาชีพที่อาจจะต้องเกี่ยวเกี่ยวกับของมีคมอย่างเช่น เป็นเชฟหมอแพทย์พยาบาลครูบาอาจารย์นะคะ ช่างซ่อมก็ได้วิศวกร หรือเป็นอาชีพที่ต้องใช้คำพูดคำเจรจาในการที่จะไกล่เกลี่ยเรื่องต่างๆนะคะหรือการเจรจาในการติดต่อประสานงานต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นตัวตัวขออภัยค่ะตัวกลางนะคะบางคนอาจจะแปลว่ารับของมาขายแล้วเราก็ไปขายต่อในออนไลน์อะไรเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยค่อนข้างดีมากในช่วงนี้คือค่อนข้างดวงเด่นมากๆนะคะ หรือเป็นอาชีพที่ต้องให้ความรู้ผู้อื่นในช่วงนี้ดีมากๆ แต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีคนคอยให้ความรู้เรา มีพี่เลี้ยงที่ดี มีเจ้านายหรือว่ามีลูกน้องคอยสนับสนุนเราดีมากๆเลยนะคะ จริงๆมันไปในทิศทางที่ดีนะคะ มากกว่าทิศทางที่มันไม่ดีนะคะ แต่แค่ว่ามันมันจะมีอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าบางทีทำงานหนักเกินไป ไม่มีเวลาพักผ่อนก็ได้ ฉะนั้นรักษาสุขภาพกันด้วย แล้วพลังงานก็ขึ้นในหนึ่งอย่างว่าบางท่านเนี่ยทำงานแบบเดินทางระยะสั้นหรือแปลคำว่าโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นการเดินทางผ่านโลกออนไลน์ก็คือเนี่ยการท่องโลกออนไลน์เนี่ยช่วงนี้ก็ค่อนข้างเด่นมากเลยทีเดียว แต่โดยภาพรวมเนี่ยพลังงานขึ้นความสุขขึ้นมา เดี๋ยวมันก็รอดค่ะเขาเรียกว่าถ้ามีปัญหาอะไรมันแก้ไขได้ มันมันไม่ใช่ปัญหาที่แบบน่ากลัว หรือเป็นปัญหาที่มันหาทางแก้ไขไม่ได้ อันนี้คือหาทางแก้ไขได้ หรือบางทีบางครั้งคุณเองอาจจะเป็นคนที่ต้องไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่นเยอะในช่วงนี้ก็ได้นะคะ มีเรื่องที่ต้องคิดมากมาย มีเรื่องที่ต้องจัดการมากมาย อาจจะแปลว่างานเข้ามาเยอะ งานรุมเยอะนะคะท่องเอาไว้เลยโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำนะคะ ในกรณีบางคนบอกว่าอาจารย์คะงานเยอะแต่ทุกอย่างแบบยังเงินเท่าเดิมนู่นนี่เท่าเดิมอ่าตอนนี้เกาะงานที่เก่าไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ แต่โดยภาพรวมคือดีนะคะ มันมันเรียกว่ามันมีความเอ่อมีการ เขาเรียกว่าเป็นความมั่นคงอ่าถึงแม้จะอยู่กับที่แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะอ่าประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้างคะการเรียนโอ้ถ้าคุณขยันนะโอ้ถ้าคุณลุยนะนี่ประสบความสำเร็จนะเนี่ยจริงๆพลังงานขึ้นคำว่าเนี่ยถ้าลุยคุณจะประสบความสำเร็จแต่พลังงานขึ้นภายในใจว่าคุณเองอาจจะ มีความคิดว่าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เข้าใจนู่นนี่นั่น อะไรไม่เข้าใจถามหรือว่าเรียนเพิ่มเติม หรือว่าขอคำปรึกษาจากคนที่เราไว้ใจอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ หรือว่าใครก็ตามแต่ก็ได้ คือพลังงานขึ้นคำว่าต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในกรณีเราไม่เข้าใจใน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 บทเรียนหรือว่า เรายังไม่มั่นใจอะไรบางอย่าง คือมันเป็นแค่ภายในจิตใจค่ะ มันเป็นความวิตกจริตความกังวลหรือความคาดหวังสูงก็ได้นะคะ ฉะนั้นไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่และอาจารย์ก็มองว่าดีหมดทุกอย่างค่ะ แต่พลังงานขึ้นชัดเจน ขยันนะ ลุยนะ ต่อสู้นะ แล้วจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าจริงๆ พลังงานขึ้นเรื่องการเรียนอะขึ้นขึ้นดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เพราะว่าพลังงานของ ชาวราศีกรกฎมันเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเล่าเรียนอะไรบางบางอย่างอะค่ะ หรือว่าเรียนรู้อะไรช่วงนี้ค่อนข้างเด่น แต่บางท่านทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็ค่อนข้างดีนะคะะบางท่านอาจจะแปลว่าต้องหยุดนิ่งรอเวลาแบบให้สถานการณ์หลายๆอย่างดีขึ้นแล้วค่อยไปสอบก็เป็นได้ ฉะนั้นแปลว่าอะไรอัดความรู้ค่ะ อัดความรู้เข้าไว้เลย แล้วมีโอกาสสอบผ่านสอบได้ คือพลังงานขึ้นสวยมากๆเนี่ยอย่าไปคิดแง่ลบเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่มันหลอกเราอยู่เนี่ยอืมประมาณนี้นะเพราะว่าเป็นพลังพลังงานของคำว่ากังวลเนี่ยความกลัวกลัวทำไม่ได้ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าอยากซิ่วหรือว่าอยากออกจากคณะเดิมไปไปเรียนคณะใหม่อะไรเงี้ยก็รอเวลานิดหนึ่งนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้ว หรือว่าเราเราแบบทุกอย่างดีขึ้นแล้วอ่ะถ้าคุณจะย้ายเปลี่ยนแปลงคณะโอเค แต่บางท่านอาจจะแปลว่าเรียนต่อเมืองนอกก็ได้ ไปเรียนหรือไปทำงานต่อเมืองนอกก็รอเวลา ถ้าสมมติว่าประเทศเปิดแล้ว หรือว่าประเทศนั้นเราทำแบบทุกอย่างเรียบร้อยและเอกสารและเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปอาจารย์ก็ดีใจด้วยขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะเพราะจริงๆพลังงานขึ้นคำว่าเดินทางไปเรียน หรือว่าไปทำงานต่อต่างประเทศก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะสำหรับบางท่านนะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าเดินทางกลับมาก็ได้เพราะว่าจริงๆมันเป็นการเดินทาง มีโอกาสสูงเหมือนกันนะคะแต่ถ้าบางท่านกำลังรอคอยอยู่ก็รอไปก่อนตอนนี้หาอย่างอื่นทำให้เป็นประโยชน์ไปก่อนละกันแล้วค่อยไปก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคหมุนเงินเป็นมือเป็นระวิงอยู่เหมือนกันกำลังรอคอยในเรื่องเงินเรื่องทองอยู่ก็เป็นได้แต่บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าต้องสูญเสียเงินไปกับบางสิ่งบางอย่างแต่คุณก็หามาทบได้ตลอดเวลาบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ทำบุญเยอะก็ได้หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีคนมาขอหยิบยืมตังค์แล้วเขาไม่คืนเราอะไรเงี้ยก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะอันนี้ฟังฟังไว้เฉยๆนะเอ่อไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าอุ๊ยอาจารย์คะมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่ต้องนะไม่ต้องเครียดนะอาจารย์แค่จะบอกเฉยว่าเงินบางทีอาจจะหมดไปกับการสูญเสียอะไรบางอย่างคืองานสีดำนะคะอ่านะก็ถ้าถ้าใครสูญเสียอะไรก็ตามแต่อาจารย์ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจคุณมากๆขอให้คุณสู้ๆนะแล้วมันจะผ่านไปนะคะ this shall too pass นะคะสู้ๆนะคะอย่าอย่าท้อถอยนะเพราะว่าจริงๆพลังงานมันขึ้นคำว่าเหมือนเสียของรักเอ่อหรือว่าสูญเสียอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าไม่อยากสูญเสียมันไปแต่จำเป็นต้อง ต้องต้องต้องให้เขาไปอะไรประมาณนี้เป็นได้เหมือนกันนะคะอ่าหรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังรอผลผลิตอยู่นะคะเงินกำลังรอเวลาที่จะได้กำไรนะคะเราลงทุนไปตอนนี้รอผลกำไรที่จะตามมาก็เป็นได้แต่มีโอกาสที่จะได้กำไรคืนมาดีนะคะมากๆถ้าคุณขยันคุณอดทน บางท่านอาจจะแปลว่ามีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางก็ได้เอาจริงๆเรื่องการเงินอาจารย์กลับมองว่ามันไม่ค่อยมีปัญหานอกจากเสียว่าคุณไม่ให้คนอื่นหยิบยืมนะคะหรือบางท่านอาจจะหมดไปกับการที่เราเองอาจจะช่วยเหลือคนอื่นเยอะในช่วงนี้นะคะแต่ถ้าเรามองว่าเราช่วยเหลือเราทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์โดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนคือเราต้องการจะช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบหรือความเดือดร้อนหรืออะไรก็ตามแต่แล้วเราไม่เดือดร้อนทำไปเลยเพราะว่ายิ่งให้คุณยิ่งได้พอคุณยิ่งให้นะเอ่อมันเหมือนกับว่าบุญกุศลตรงนี้มันหนุนนำคุณหรือว่าทำให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือความดีเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราดีมากๆเลยพลังงานขึ้นสวยนะคะดีมากๆเลยมีแค่จุดนี้เท่านั้นนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องสูญเสียมันไปเพื่อได้อะไรบางอย่างกลับมาก็ได้นะคะมันเป็นได้เป็นเป็นอารมณ์แบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อาจารย์ดูเป็นแนวภาพรวมคือกว้างนะคะฉะนั้นอย่าเอาไปเครียดนะอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งเอาไว้นะอ่ะเรามาดูต่อนะคะสำหรับเรื่องความรักคนโสดเป็นยังไงบ้างคนโสดสนิทนะคะ อ๋อ นี่แน่เหมือนจะมีคนเข้ามาอยู่อาจจะเป็นคนเดิมๆคนเก่าๆคนเคยรู้จักนะคะเข้ามาก็เป็นได้แต่พลังงานเอาจริงป้ามีโอกาสเจอคู่แท้เหมือนกันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าคนที่เคยรู้จักหรือว่ามีพ่อสื่อแม่ชักก็ได้เพราะว่ามันมีมีบางอย่างที่แบบมีความคล้ายคลึงกันมี connection นะคะมีคนแบบแนะนำให้รู้จักก็เป็นได้เนี่ยประมาณประหนึ่งว่าเป็นคู่หุ้นส่วนชีวิตเลยเนี่ยเจอคู่แท้นะมีโอกาสเจอคู่สูงมากๆหรือเป็นเนื้อคู่ก็เป็นได้อุ๊ยแต่แล้วคุณขามีโอกาสเจอแบบคนที่แบบประหนึ่งเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกประหนึ่งว่าเป็นคนที่แบบสามารถที่จะเข้ากับครอบครัวของเราได้นะคะเรียกว่าคู่ศีลเสมอนะคะ พลังงานเห็นไหมความสุขขึ้นมาจริงๆอ่ะอาจจะเป็นความสุขในเรื่องความรักก็ได้หัวใจพองโตต้องบอกแบบนี้นะในกรณีบางท่านบอกว่าอาจารย์คะหนูไม่ค่อยได้ สนใจในเรื่องความรักหนูไปโฟกัสเรื่องอื่นค่ะแล้วหนูก็ไม่ได้เปิดใจให้ใครสักคนนึงเข้ามาในกรณีนี้เนี่ยถ้าหนูปิดกั้นหัวใจเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาไหมก็ไม่มีนะคะแต่ถ้าเราเปิดหัวใจเราต้องการที่จะแบบให้คนเข้ามาได้และอะไรเงี้ยอ่าเป็นไปได้สูงมากๆที่คนคนนี้จะเข้ามานะคะมันฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราด้วยถ้าเราอยากมีช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาแต่อย่างที่บอกคือถ้าในกรณีบางคนบอกว่าอาจารย์คะหนูไม่อยากได้แฟนเก่าหรือมิตรภาพเก่าๆอ่ะเอาเป็นว่าเราก็สแกนคนค่อยๆดูกันไปเท่านั้นเองแต่จริงๆมันอาจจะเป็นแค่เหมือนแบบคนเคยรู้จักกันมาก่อนหรืออาจจะเคยแบบเรียนโรงเรียนเดียวกันมหาลัยเดียวกันกลับมาเจอเป็นเหมือนเป็นหนึ่งเพื่อนเก่าแล้วมาปิ๊งปังกันก็เป็นได้หรือบางท่านอาจจะเคยกิ๊กกักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่านะคะก็อาจจะกลับมาคบกันมันเป็นได้หมดเลยนะคะเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าเคยรู้จักกันมาก่อนแต่บางท่านอาจจะแปลว่าไม่เคยรู้จักกันเลยแต่พอได้มารู้จักกันรู้จักกันไวชอบกันไวรู้สึกดีกันไวประหนึ่งว่าประหนึ่งเคยทำบุญมาร่วมกันในอดีตชาติอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะคะมันอาจจะเป็นอารมณ์นี้ก็เป็นได้นะคะฉะนั้นอาจารย์บอกเสมอถ้าคนมันจะมีมันก็มีมีเองอะค่ะไม่ต้องไปรีบร้อนปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติมันจะมาก็มาของมันเองนะคะขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆนะคะคนที่ไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปเรามาดูคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะพลังงานขึ้นคำว่าอุ๊ยตายแล้วมีโอกาสถึงขั้นสละโสดได้ ได้เป็นคู่กันสูงมากๆเลย <laughs> ดีมากๆเลยเนี่ย แต่พลังงานขึ้นคำว่าต้องคุยกันมาระยะเวลาหนึ่ง เอ่อ ห้ามรีบร้อนในการที่จะคบกัน ถ้ารีบร้อนอาจจะไม่ใช่ แต่ถ้าคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไป เริ่มจากความเป็นเพื่อน ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องกดดันกัน เนี่ย เนี่ยอาจจะเป็นเนี่ยความสุขอาจจะเป็นความสุขที่ว่าคุณได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะชอบกันมากยิ่งขึ้นก็ได้ เอาเป็นว่ามีการพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ ถ้าต่างคนต่างไม่มีอีโก้สูงอ่ะไม่ต้องวางมาดอะไรมากมาย ชอบก็บอกชอบอะไรเงี้ย ถ้าถ้ารู้สึกว่าเขาก็มีใจให้เราอยู่ในระดับหนึ่ง คือมันมีโอกาสพัฒนากันสูงมากๆแล้ว เหมือนได้รับข่าวดีหัวใจพองโตมากในช่วงนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะหากเป็นเช่นนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยมากๆนะคะ ถ้าคนที่มันไม่ดีมันเข้ามาก็รอไปก่อนเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆหรือคนดีๆเข้ามาในกรณีบางท่านอาจจะเจอคนที่ยังไม่ใช่นะคะอ่าหรือคุยกับคนที่ยังไม่ใช่อยู่ในตอนนี้ แต่เดี๋ยวก็มีเข้ามาค่ะ เพราะว่ามันถึงเวลาที่คุณเหมือนจะต้องแบบมีใครสักคนหนึ่งอุ้ยตายละเอ่อราศีกรกฎฮอตอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มีเสน่ห์อยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไง คนที่มีแฟนนะคะ อาจารย์มองว่าคุณทั้งสองคนนะคะคือก็ไปได้เรื่อยๆ แต่ต้องระมัดระวังอาจจะมีคนคนที่เคยรู้จักเก่าอาจจะกลับมาคุยหรือเปล่านะคะอ่ะเอาเป็นว่าเหมือนเป็นบทเครื่องพิสูจน์หัวใจอยู่เหมือนกันในช่วงนี้นะคะ พลังงานอีกอย่างที่อาจารย์เห็นคือช่วงนี้เนี่ยก็คือถ้ามีอะไรที่มันแบบ อืมไม่โอเคอ่ะก็คือคนที่จะจับเข่าคุยกัน ความเงียบไม่ใช่คำตอบนะคะ มันจะอาจจะทำให้ยิ่งแย่ลงนะคะเอ่อพลังงานขึ้นคำว่าอย่าหลอกลวงกัน อย่าโกหกกัน เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการจับโกหกได้เลย หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันเป็นแบบเอ่อกำแพงกำแพงกั้นระหว่างคุณทั้งสองคนน่ะ เอ่อถ้ามันเป็นกำแพงกั้นในเรื่องแบบความลับหรืออะไรที่มันไม่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้อะค่ะ มันอาจจะกลายเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะทำให้มันเปิดเผยออกมานะคะ ถ้ามันเป็นความลับที่มันไม่โอเคที่มันไม่ดีหรือว่าแบบว่าเหมือนทำผิดกับคนรักอะมันจะกลายเป็นว่าคุณทั้งสองคนมันอาจจะมีปัญหากันได้ ฉะนั้นก็เรามาระวังตรงจุดนี้ด้วยละกันนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะแปลว่าคุณทั้งสองคนน่ะร่วมกันฝ่าฟันนะคะ ไม่ทิ้งกันอ่าแล้วก็คุณทั้งสองคนช่วยกันสร้างอนาคต มันมองอีกมุมนึงได้เลยนะว่าคุณทั้งสองคนมีโอกาสที่จะถึงขั้นพัฒนา บางท่านอาจจะเป็นแฟนอาจจะพัฒนาไปแบบแต่งงานมั่นหมาย หรือว่าอาจจะพยายามสร้างอนาคตร่วมกัน มันเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะคะอ่ามันอาจจะไม่เสมอไปเกี่ยวกับเรื่องมีความลับในใจอะไรเสมอไป แต่มันอาจจะแปลว่าคุณทั้งสองคนกำลังเปลี่ยนสถานะจากความเป็นแฟนกลายเป็นแบบสามีภรรยาก็เป็นได้นะคะ ขอให้เป็นอย่างหลังแล้วกันนะคะ แต่ช่วงนี้ถ้ามีอะไรคุยกันดีๆ อย่าใช้อารมณ์ในการคุยกันใช้เหตุผลนะคะ เพราะว่าบางทีบางครั้งอาจจะมีบ้างแหละง้องอนลิ้นกับฟันทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่สุดท้ายจริงๆคุณทั้งสองคนก็ยังรักกันอยู่นะคะ ก็ยังยังไปจากกันไม่ได้หรอกค่ะนะ แต่ถ้ามันมันมีปัญหาล่อแร่มาหลายวันหลายเดือนมากๆแล้วนะคะ แล้วมันเหมือนว่าต่างคนต่างไม่ไหวกันจริงๆ ก็คุยกันดีๆด้วยเหตุผลนะคะ ว่าจะอยู่หรือว่าจะยังไงกันต่อนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะตัดสินใจได้เองในช่วงระยะเวลาเดือนกันยายนนะคะ เรามาดูสำหรับ เอ่อคนที่แต่งงานแล้วอาจารย์มองว่าปกติไปเรื่อยๆนะคะไม่มีปัญหาอะไรเท่าเท่าที่ควรนะคะแต่มองอีกมุมนึงได้เหมือนกันว่าเอ่อต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะพยายามนะคะที่จะหาเวลาให้กันนิดหนึ่งนะคะมีอะไรคุยกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์มองว่ามันจะแค่แก้ไขปัญหาทุกปัญหาได้นะคะอ่าแล้วก็จริงๆถ้าในกรณีบางคนอยากมีบุตรมีลูกนะคะถ้าคิดที่จะปั๊มบุตรปั๊มลูกก็ไปปรึกษาแพทย์ก็มีโอกาสที่จะมีอยู่เหมือนกันนะคะเรามาดูเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องความเครียดนะคะ วิตกจริตหรือบางทีบางครั้งเกี่ยวกับเรื่องพวกภูมิแพ้ต่างๆน้ำหนักขึ้นทานอาหารอุดมสมบูรณ์นิดนึงเท่านั้นเองนอกนั้นไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพเพราะว่าจริงๆพลังงานขึ้นคำว่าคุณจะแข็งแรงหรือว่าปกติเหมือนไปเรื่อยๆนะคะอ่าแล้วก็บางคนที่ป่วยอยู่ก็มีโอกาสที่จะหายแต่จริงๆเป็นหลักๆคือแค่เรื่องอารมณ์เรื่องความคิดหรือบางทีนอนหลับไม่เพียงพอมันจะถามหาโรคได้เพราะว่าร่างกายอ่อนแอนะคะฉะนั้นมันอยู่ที่พฤติกรรมของเรากรรมของเราคือพฤติกรรมในสิ่งที่เรากระทำมันนั่นเองนะคะเรามาระวังอารมณ์ค่อนข้างมูสวิงที่อาจารย์บอกคือบางทีบางครั้งเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหรือขี้เบื่ออะไรเงี้ยมันจะมันเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ล้วนๆหรือความคิดที่เราเก็บเอาไว้ในใจอ่ะอันนี้อาจารย์ต้องบอกก่อนนะคะไม่ใช่ว่าทุกท่านที่ดูอาจารย์จะเป็นนะคะอ่ะในกรณีบางท่านเป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่าหรืออื่นๆอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทางจิตใจต่างๆอันนี้คือหนึ่งต้องพบจิตแพทย์นะคะอันนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติมากๆจริงๆเพราะว่าเพื่อนของอาจารย์พบแล้วก็ใช้หลักธรรมะ ธรรมชาติก็คือธรรมะก็คือในเรื่องการแบบดึงพลังงานด้านบวกเข้ามาแล้วก็รวมถึงหลักวิทยาศาสตร์ก็คือไปพบแพทย์แล้วก็ทานยาประกอบด้วยแล้วก็อยู่กับคนที่มีพลังงานด้านบวกหรือเสพสื่อที่เป็นพลังงานด้านบวกเข้ามาเยอะๆมันจะช่วยได้เยอะมันหายได้จริงๆนะคะฉะนั้นอาจารย์ขอเป็นกำลังใจถ้าในกรณีบางท่านมีปัญหาในตรงจุดนี้อาจารย์เชื่อว่าคุณจะหายและอาจารย์เชื่อว่ามันจะมีคนเคียงข้างที่คอยรับฟังเราจริงๆคนเหล่านี้อาจารย์เชื่อว่าเหมือนต้องการใครสักคนหนึ่งที่มาแบบปลุกพลังงานด้านบวกให้กับคุณหรือว่ารับฟังในสิ่งที่คุณเป็นปัญหานะคะฉะนั้นขอให้คุณสู้ๆอ่าแล้วก็เชื่อว่าหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นสำหรับตัวคุณแน่นอนนะคะอ่ะโอเคสำหรับใน เรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเราฉะนั้นมาอันดับต้นแต่อย่างที่บอกคืออาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมีขาวและดำมีพ่อแม่ที่ดีก็มีพ่อแม่ที่อาจจะ อาจจะเขาเรียกว่า เอ่อทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจก็มีในกรณีที่แบบเหมือนเราเห็นตามข่าวที่เป็นเป็นอ่าอาจจะน่ากลัวนิดนึงฉะนั้นเหมือนหยินหยางมีสองมุมในบนโลกเรานะคะฉะนั้นถ้าพ่อแม่เราดีก็คือปฏิบัติตัวให้ดีหรือมีความกตัญญูให้มากที่สุดแล้วกันเอาเป็นว่าทำเท่าที่เราไหวสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะคืออ่าแล้วแต่เรานะคะทำเท่าที่เราแบบรู้สึกสบายใจมากที่สุดนะคะอ่าอาจจะอาจจะเข้าใจตรงจุดนี้อ่ะถัดไปทำบุญนอกบ้านอาจารย์อยากแนะนำให้คุณทำบุญนะคะเกี่ยวกับช่วยเหลือคนที่ ประสบปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ บางท่านอาจจะแบบทำข้าวไปแจกคนอะไรเงี้ย บางเราอาจจะไปร่วมด้วยกับเขาก็ได้นะคะหนึ่งบาทก็คือบุญถ้าทำเราถ้าเราทำด้วยใจสูงฉะนั้นทำไปเถอะ แล้วก็อยากแนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภค เพราะว่าอย่างที่อาจารย์เห็นคือมันเกี่ยวกับเรื่องของกินโดยตรง หรือบางท่านอาจจะเป็นการตักบาตรให้กับพระสงฆ์ก็ได้ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าบริจาคของให้คนยากไร้ก็คือของกินจะยิ่งดี หรือบางท่านอาจจะแปลว่าทานมังสวิรัติทุกวันพระวันพระมีสี่วันต่อเดือนใช่ไหมคะทานมังหรือทานเจก็ได้เอาแล้วที่เราสะดวกใจ หรือบางท่านอาจจะทานวันเกิดประประประกอบด้วยอย่างเช่นคุณเกิดวันจันทร์ทานวันจันทร์ด้วย วันพระก่อนนะคะเน้นวันพระก่อนแล้วค่อยเป็นวันเกิดเราหรือบางท่านสะดวกใจจะทานแค่วันเกิดของเราทุกวันจันทร์นะคะทุกสัปดาห์เราจะทานแบบนี้หรือว่าเดือนละครั้งก็ยังได้เลยนะคะทำเถอะเพราะพลังงานเกี่ยวกับเรื่องอาหารของกินของบริโภคหรือว่าเป็นการทานแบบละเว้นเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะฉะนั้นทำไปเถอะอะไรที่เรารู้สึกสบายใจหรือการทำบุญในรูปแบบต่างๆนอกเหนือจากที่อาจารย์พูดก็ทำไปเถอะถ้าเรารู้สึกว่ามีความสุขและสบายใจยิ่งให้พลังงานของคุณจะยิ่งได้แต่ต้องไม่เดือดร้อนเท่านั้นเองนะคะ เรื่องการสวดมนต์อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วพลังงานคุณยิ่งสวดมนต์ยิ่งดีหรือว่ายิ่งนั่งยิ่งนั่งสมาธิยิ่งดีการสวดมนต์นะคะแล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้การนั่งสมาธิลองไปหาใน YouTube ดูมีมีหลายท่านสอนนะคะก็ลองไปดูได้นะเอ่อแล้วก็ ในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์หรือนั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิไม่ว่าจะเป็นวาดรูปวาดเขียนอยู่กับธรรมชาติและอื่นๆที่มันเป็นการดึงพลังงานด้านบวกเข้ามาและทำให้คุณก่อเกิดสมาธิ เอางานอดิเรกมาทำให้เป็นประโยชน์ที่งานอดิเรกที่เราชอบนะคะฉะนั้นอาจารย์เชื่อว่าแต่ละคนมีเวไม่เหมือนกันนะก็ลองไปหาเวของคุณดูแล้วกันนะคะเพราะว่าสุดท้ายอาจารย์อยากให้คุณมีสติเท่านั้นเองนะอาจารย์ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้อาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนนะคะที่ดูอาจารย์แล้วก็รวมถึงครอบครัวของคุณด้วยมีความสุขมีความเจริญแล้วก็สุขภาพกายและใจแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะขอให้คุณแข็งแรงมากๆนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้นะคะมีสอง ไอ จี วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ